วันนี้มารีวิวผักสวนครัวจ้า อันนี้คือพริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูนี้ปลูก เอ่อ สองหลายปีแล้วแหละ สองปีแล้วมั้ง คือเราตัดต้นมันลงนะคะ เห็นไหม ดอกเต็มเลยอ่ะ นี่คือ เราตัดมันลงนะ กำลังติดลูกนะคะ เห็นไหม ดอกเต็มเพียบเลย ดูข้างล่าง อันนี้คือกำลังติดลูกเห็นไหม นี่ตัวนี้ กำลังลูกกำลังกำลังเป็นนะคะ นี่เห็นไหม ลูกมันออก มันออกลูกแล้วนะ เห็นไหม นี่นี่ตัวเนี้ย ที่ดอกมันร่วงลงเห็นไหม มันก็จะมีเป็นพริกขึ้นมา เออ มาฝั่งนี้ อันนี้กะเพรานะคะ กะเพราที่ ที่เป็นกะเพราที่เราปักกิ่งมันนะคะ เนี่ย อันนี้แมงลักจ้า ที่เราขยายสวยมาก ต้นหอม ต้นหอมนี่ต้นเดียวนะ คือเราพอเรากินใช่ไหม เราตัดเอารากมันนะคะ แช่น้ำก่อน พอรากมันแข็งแรงเราก็เอามาปักลงดิน มันก็จะเกิดขึ้นมาเห็นไหม ต้นเดียวพอกินคนเดียว <laughs> อันนี้ก็แมงลักนะคะ แมงลักนี่เพื่อนให้มานะคะ เห็นไหม เพื่อนให้มาจากอุ้มเลยเด้อเนี่ย อันนี้คือเรา เราก็เอามาขยายอีกทีนึง แต่อันนี้มันแบบ มันจะตายแหละไม่ตายแหละ เราก็เลยขยายมันออก แต่มันก็เริ่มแบบสวยขึ้นมาละ เห็นไหม แมงลัก เอ้ย ไม่ใช่แมงลัก สาระแหน่ สาระแหน่ อันนี้ก็ปักกิ่งนะคะเนี่ย เป็น อ่า เราเอากิ่ง เอากิ่งอะค่ะ อ่า เราชำจากยอดนะ แมงลักต้นเนี้ย ต้นนี้หรือต้นนี้นี่แหละ ต้นนี้มั้ง เราชำจากยอดนะคะ แล้วเพิ่งเคยเห็นค่ะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นดอกสะระแหน่ <laughs> สะระแหน่ต้นนี้ปักจากยอดคือเอายอดนะคะ เนี่ยเราเด็ดยอดเลย ยอดที่มันแข็งแรงหน่อย ให้เลยตรงข้อต่อนี้มาน้อยนึง แล้วเราก็แช่ชำไว้ในน้ำค่ะ ชำไว้ในน้ำมันก็จะออกรากขึ้นมา แล้วก็มาปลูก อันนี้ก็ก็ใบผักชีใบเลื่อย ผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อย ผักหอมเปรย์ด้วยพี่น้อง อันนี้ก็เอารากมันเลยค่ะ เอา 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 เอาโคนมันน่ะ ตรงโคนมันน่ะ มันบ่ทันได้มีรากเลยพี่น้อง เอาโคนมันน่ะแช่น้ำไว้ ทีนี้มันก็ออกรากขึ้นมา เราก็เอามาปลูกเห็นบ่คะ ง่ายๆเลยจ้า สาระแหน่มีสองต้นเด้อพี่น้อง เกิดมาในชีวิตเพิ่งเคยเห็นดอกสะระแหน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ หอม สตรอเบอรี่มีสองต้นยังไม่ได้ขยายกระถางเลยค่ะ ซื้อมาวันนั้นแต่มันติดลูกแล้วนะ มันมีหน่วยมันละเด้อพี่น้องเห็นปะ หน่วยสตรอเบอรี่สองหน่วย อันนี้ เอ้ย อันนี้ สุกแล้วแต่ว่า บ่ทันได้สุกดี แดงแล้วแหละ แต่ทันได้สุกดี มีสองพันธุ์ อันนี้พันธุ์สีแดง อันนี้จะเป็นแบบสีขาว นี่ อันนี้ก็ เบซาหรือกะเพราฝรั่งเนาะ ซื้อมาแล้วก็นั่นล่ะ เราก็ตัดยอดมันได้พี่น้องนี่เห็นบ่ เวลากินเราก็ตัดยอดแล้วมันก็แตกออกเห็นบ่ อันนี้แรดิชจ้า เบิ่งแหน่ สวนน้อยๆอยู่หม่องระเบียงเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ต้นแรดิชข่อย อันนี้ข่อยมาขยายมันเด้อ เบิ่งแหน่ อันนี้แรดิชเด้อค่ะ สองกระถาง อันนี้เป็นคะน้าค่ะ มันต้นน้อยเพราะว่าตอนข่อยปลูกนะ มัน มันเกิดขึ้นมาแล้วล่ะบัดนี้ อ่า ข่อยบ่อยู่เนาะ บ่อยู่แล้วก็ไปอันงานแต่งหมู่ แล้วทีนี้บ่ได้เอาออกมาข้างนอก มันบ่ถูกแดด แล้วทีนี้มันยื้อหาแดดนะ ต้นมันก็เลยสูงค่ะ ก็เลยแบบเอา เอา อันนี้เราเอามาขยายใหม่เดี๋ยวนี้ เราเอามาแยกใหม่แล้ว มันก็เลยได้เป็นจั่งซี้เนาะ เนี่ยมีอยู่สองจุ่ม อันนี้ก็เป็นคะน้า ที่เราเพาะใหม่เห็นบ่ กำลังงามค่ะ มาดูตรงนี้ อันนี้คือเป็นแบบกล่องที่เราซื้อผลไม้เนาะ เชอร์รี่ เชอร์รี่ แล้วทีนี้เอามา อัน อันนี้สิเป็นอันโหระพาเด้อ เพาะไว้ เดี๋ยวเราสิเอามาขยายอีกเทื่อหนึ่ง ตอนมัน ตอนมันเกิดเนาะ ตอนมันใหญ่แล้ว อันนี้ก็กะเพราเด้อค่ะ กะเพรานี่คือปักยอดทั้งนั้นเลยนะ เพราะว่าเม็ดมันบ่ขึ้นแหมพี่น้อง ปลูกแล้วมันบ่ขึ้น อันนี้กำลังสิเกิดนี่คือ สตรอเบอรี่เด้อค่ะ คือแบบว่าไปเก็บสตรอเบอรี่แล้วทีนี้มัน มันกินบ่ทัน แล้วก็หน่วยเห็นมันหน่วยมันงามเนาะ ก็เลยเอา เอาหน่วยมัน อ่า ขยี้ขยี้แล้วก็เอามาลงดินไว้เนาะพี่น้อง เห็นบ่มันก็เกิดค่ะ แต่บ่รู้ว่ามันสิได้กินบ่ล่ะ ก็ลองเบิ่ง นี่ล่ะค่ะ สวนน้อยๆของข้อย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเบี้ยบักพริกเด้อพี่น้อง เห็นบ่มันเป็นระเบียงเด้อค่ะ เป็นระเบียงเด้นี่ เป็นระเบียงหลังบ้าน พู้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเบี้ยบักพริก นี่จ้ะ พอปลูกแล้วได้นี่ เบี้ยบักพริก อันนี้สิเป็นบักพริก อ่า บักพริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้านะ แล้วก็ข้างในนี้เป็นพริก พริกขี้หนู พริกขี้หนูนี่ค่ะ ใบจะใหญ่ๆหน่อยเนี่ย พริกขี้หนู คือเอาเอาเม็ดมันหว่านเนาะ ซื้อบักพริกมาแล้วทีนี้ อ่า บักพริกช็อปไทยเนาะ เฮาตากแห้งนะคะพี่น้อง ตากแห้งแล้วเผอิญว่าเม็ดหน่วยมันงาม ข้อยก็เลยเก็บไว้สองหน่วย ตากแดดแล้วก็เก็บไว้เอาไว้เฮ็ดแนว <laughs> มันก็เกิดนะคะเนี่ย เอามาหว่าน แล้วก็มีพริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสวนจากต้นใหญ่ที่ให้เบิ่งไปเมื่อกี้เนาะ มันเป็นพริกขี้หนูสวน เอ่อ ที่มาจากเมืองไทยนะ เฮาเอาก็เอาหน่วยมันนะคะ เอาหน่วยมันนะมาตากแห้ง เอาแนวมันคือกัน <laughs> ตากแห้งแล้วก็ได้มาหน่วยหนึ่งเนาะ เพราะว่ามัน เอ่อ ช่วงนั้นมันหนาวแล้วมันบ่ค่อยติดลูก ก็เลยเอามาเพาะไว้นี่ค่ะ มันก็ได้บ่กี่เม็ดนะ เกือบสิบต้นอยู่ได้ล่ะ นี่ ข้างในนี่เนาะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเนาะ อันนี้มันเป็นระเบียงที่สองนะคะทุกคน เป็นระเบียงเนาะ เนี่ยระเบียงอย่างนี้ค่ะ อันนี้เป็นระเบียง เป็นระเบียงหน้าบ้าน หน้าบ้าน หน้าอพาร์ตเมนต์เนาะ แดดแฮงเลยพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย ช่วงนี้ร้อนค่ะ ซัมเมอร์ โอเคค่ะ กะมีแค่นั้นล่ะค่ะ มาให้เบิ่งว่าสวนผัก ผักสวนครัวเฮามีหยังแหน่เนาะ กะแค่นี้ล่ะค่ะ บ๊ายบายจ้า